พี่น้องครับพี่น้องครับสำบายดีสำบายดีพี่น้องทุกท่านมื้อนี้บาวโบอยู่ที่สกายวอล์กพี่น้องเอ๋ยย่านเพลินจิตนั่นเองมื้อนี้นี่มื้อนี้มากับผู้ใดมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนี่มื้อนี้มากับไผพี่น้องมาเบิ่งนี่มื้อนี้มากับผู้ใด เฮ้ยบ่าวไก่
เอ้า สบายดีสบายดีบ่
เอ้ย
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวไก่มื้อนี้
ดีใจให้
เฮ้ยบ่าวไก่ก็เดี๋ยวมาพบพ้อกันนะเฮามื้อนี้นะ
คือทอด
มื้อนี้เจ้าเห็นหม่องนี้เจ้าสิตื่นตาเลย
ไหน
เจ้าเบิ่งคลิปที่ทักหาข่อยว่าจะจากมาแม่นบ่
แมนแมน
นี่เลยเบิ่งเอานี่โอ
โอ้้มันตึกอีหยังอันนี้
เพื่อนี่เป็นตึกอาคารวันซิตี้เซ็นเตอร์ได้บ่าวไก่
แม่นบ่บ่แม่นโรงแรมบ่
แม่นบ่เว้ยเป็นสำนักงานเดี๋ยวเป็นสำนักงานออฟฟิศเดี๋ยวบ่าวไก่
ออฟฟิศ ปอ
แม่น สูงเท่าใดสูงเท่าใด
จักสั่นนี่บ่โบ
61 ชั้นบ่าวไก่
ปอโตพยางขึ้นนี่คือสิหากแตกนี่ไง
บ่ได้ย่างหรอเพิ่นให้ใส่นางลิฟต์
บ่ โอ้โห
มีความสูงทั้งหมด200เกือบ76 เมตร
ปอ
เนี่ยไปทางเทิงเนี่ย
โต โอ้โห บ่ไกลนี่ครับบ่ได้เข้าในเมืองเฮิงเลยเด้อบ่ได้มาเฮิงแล้ว
เจ้าเบิ้งตั้งแต่นี่นะนี่
ทางเดินนี่นะนี่ปูยางดีนะนี่ ไกลบ่สามารถเชื่อมต่อกับเลยอาคารเลย นี่ ตรงที่
มาเบิ้งนี่มาเบิ้งนี่
สามารถเชื่อมต่อกับอาคารได้เนาะอ๋ออันนี้คือตั้งไต่ทางด่วนนี่ข้างบนนี่จะเป็นทางด่วนทางรถไฟฟ้า ข้างบนนี่เป็นทางรถไฟฟ้าเลยเพิ่นจะมา เฮ็ดอันนี้ป๊า ป๊า
โอ้สีแรงได้บ่
สิแลนเลยละ โอ้โหคือสุดยอดใช่ปะ
นี่นี่นี่
โอ้โห
นี่ทางยางเข้าไปจะเบิ่งที่
เหมือนอยู่กับต่างเหมือนอยู่ใน ต่างประเทศเลยอะ
อันนี้ก็ต่างประเทศสำหรับเขา
แมนเหมือนอยู่ในยุโรปว่าไงเหมือนอยู่ในยุโรป
คนต่างประเทศยุโรปพูน
แมนนะเขานี่ก็ต่างประเทศสำหรับเฮากันนี่
นี่เชื่อมต่อจากนี่มานี่มาไปมานี่มานี่
เชื่อมต่อจากสกายวอล์ก เชื่อมต่อจากสกายวอล์กเข้ามาในห้างนี่
นี่ยางลงมานี่เบิ่งเนี่ย
ป้านี่ เป็นกระจกกระจกกันเบิดเนาะ
ขนาดราวกระจกยังเป็นสเตนเลสด้วยบ่ไกล
แม่นี่เป็นสแตนเลสบ่ได้เฮ็ดอย่างดีได้ไหมจับของเขาก็เปื้อนบ่วะ
มาเบิ่งนี่ก่อนมาเบิ่งนี่ก่อน
โอ้
เตียบพลัง
นี่น่ะอิหยังอันนี้ เขาเฮ็ดไอ้น้ำเนาะ
ฮะ
เฮ็ดเป็นไอ้น้ำ
ดีบ่
โอ้สุดยอดเลยวะ บางทีมีสะอาดงามตามีคนทำความสะอาดตลอดเลยบ่โว้ย โอ
ดีบ่ดีบ่
้ประเทศสวยงามใช่ปะ หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวคือประเทศไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ
อยากให้เบาไก่แต่มาเห็นเบาไก่เอ๋ยก็ถือว่าเบาไก่ก็
้ยงามเลย
บ่ได้มีเวลาเนาะ
แม่บริเวลา มาคือแต่กี้แล้ว
มานี่มานี่จะเบิ่งที่นี่
อ๋อ
บ่คันใดจะเบิ่งที่ไหน
แต่บันได เฮ็ดลงไปซื่อๆเนี่ยก็แล้วนะแล้วสิเฮ็ดอ้อมอยู่
ลองเบิ่งลองเบิ่งคุณลุงด้วย
ลองมึงทั้งดูมึงดู ป๊าดสิบ่วินหัวบ่นี่
ฮะ
สิบ่วินหัวติ โอ้โห สวยงามใช่ปะ อันนี้คือเฮาอยู่ไสเดียวนี่
เดี๋ยวเขาอยู่เพลินจิต
ถนนเพลินจิต
แม่นเพลินจิตชิดลมได้บ่ไกลเอ๋ย
เพลินจิต โอ้เพลินจิตชิดลม
แต่ว่าเขาสิมาเบิ่งตรงนี้บางที่ขนาดตึกนี่บ่ไกลนะเพิ่นเป็นกฎหมายเด้
ฮะ
ตึกนี่ต้องให้มีสวนแบบนี้
แม่นบ่
แม่น
ถ้าบ่มีสวนนี่ผิดกฎหมายได้บ่
มันก็เป็นกฎหมายบังคับ
อ๋อมันต้อง
กฎหมายบังคับ
มีสวนมีแบบปลูกหญ้าเนาะ
ธรรมศาสตร์
ตกแต่งเพื่อความสวยงาม เพื่อให้ เป็นสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้แม่นบ่
แม่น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 ้
โอ เพิ่นบ่หายบ่
โอ้ยจะเบิ่งที่
ป๋อคืองามใช่ปะ เพิ่นบ่หายบ่
บ่เพิ่นบ่ให้เด้
ป๊าด กลางคืนนี่เพิ่นก็สิเปิดไฟไว้กลางคืนนี่ กลางคืนแห่งสิงามเนาะพวก
มันจะเปิดไฟเด้
เออ คืน ลงอาบน้ำได้บ่นี่
เอาเด้
อาบได้บ่น้ำนี่
เจ้าเบิ่งพื้นนี่บ่ไกลขนาดพื้นยังสะอาดลงไปนอนกลิ้งได้เลยเด้นี่
ฮะ แม่นถ้าอยู่บ้านเฮานี่บ่ต้องปูสาดนั่งเลย
เออ
สบายสบายเลยโดดมานี่แหละคือประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
นี่
มีแผนที่
เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวันซิตี้เซ็นเตอร์เนี่ย
โอ้
เนี่ย ที่แผนที่บอกว่าบริเวณรอบๆข้างมีหยังแหน่มีหยังแหน่
เพิ่นคือมีแต่ภาษาไทยเนาะ มีแต่ภาษาอังกฤษ
โอ้เพิ่นอินเตอร์เด้
คือว่าไกลนี่
อินเตอร์เด้
จบเกมเลยละอ่านบ่เป็นนี่
โอ้
ว้าโต เฮ้ย ใจเอ๋
พี่น้อง
โอ้ไอ้น้ำจุดเปียกเลยว่ะ มาจุดทั้งเขามาเปิดว่ะ
จังหวะเด้อ
เปิดอันเดียวเนาะ
จังหวะเด้อ
ป้าไอเดียมีน้ำตกอีก
เจ้าคือบ่เคยเห็นนี่บ่ไกล
บ่ แต่ ก็บ่เคยเห็นอีหลีบ่ได้มาจักเทื่อนี่อยู่หม่องนี้บ่เคยมาจักเทื่อครั้งแรก ครั้งแรกมันคือสิเป็นหลอกไฟเขานี่เห็นบ่ แถวนี้บ่เห็นบ่ค่อยมีสายไฟเนาะแถวนี้เนาะ
ฮะ
บ่ค่อยมีสายไฟ
สายไฟเพิ่นเอาลงดินเพิ่นได้บ่ไกล
บ่โอ้
ขนาดสายไฟน่ะ
ป้าตัวมีน้ำตกอีก อู้มันตกแต่งได้สวยงามไปดิ
เบิ่งฝั่งนี้เบิ่งฝั่งนี้
นี่ โอ้โหนี่แหละคือประเทศไทยโอ้โหตึกอะไร
พุ่นรถไฟพุ่น
ป้าไปแล้วไปแล้วอู้ มึงตึกอะไรไหมเพจโค้งเนาะ โอ้งามไปดิ
ลูกทรงงามบ่
สวยงามงามงาม
ตึกเซ็นทรัลเอ็มบาสซี
นี่นะ
แม่น
เซ็นทรัลเอ็มบัตตี้
บัสซี่
บัตซี่โอ้โห
แต่เบิ่งที่ละทางยางสกายวอล์กเชื่อมต่อเข้าห้างเลย
แมน แมนแมนนี่
เชื่อมต่อเข้าไปยังรถไฟฟ้าเลย
รถไฟฟ้า BTS เลย จากสำนักงาน ยางเข้าไปเลย เดินเพนิดไอ้นี่ก็สะดวกสบายในการเดินทางเนาะแล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงามไม่ดีหรอ
เอาบ่ไกลอยากให้เมื่อจะมาเห็นอาจจะตื่นเต้นบ่
แมน
โชว์ท่าตื่นเต้นแหน่ โอ้โหตาตื่นเต้นกันเลยเนาะ
โอ้ชาตื่นเต้น ตื่นหัวใจมันเต้นตุบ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 เลย
ไป เดี๋ยวไปเบิร์ทั้งเครื่องกัน
ไปไป โอ้ โอเคบันไดสูงเถอะวะ
มันได้สูงบันไดเขาจะฟังนี่ให้ขึ้นเขาจะบ่ขึ้นมาถึง้
บ่ บ่โอ ยเนาะ เออ ไม่ได้มีขึ้นกับเขาขึ้น
นี่มันจะเป็นแบบว่า
เออ
มีกาแฟที่บอกกันนะ
โอ้มีร้านกาแฟ
ทั้งเทิงน่ะเป็นมุมถ่ายรูปงามๆจะเบิ่งที่ไหน
แม่นบ่ทั้งเทิงเป็นรูปสายรูป
มันจะไปเหยียบน้ำที่กระทบน้ำนะโอ
โอ้้ยมันจะบ่ได้อาบน้ำซะบ่นี่ เออนี่ประเทศครึ่งต้นไม้ไว้นี่
ไปมุมนี้งามบ่นี่
นี่สวยดินี่
มาจะถ่ายรูปพาพี่ต้องเข้าใกล้
โอ้ นี่มุมนี้ง่ายไปดิ
โอเคไป
ตัวโอ้อยู่เทิงมันปลูกต้นไม้เป็นสวนอยู่เทิงฮะ
นั่นแหละคือไฮไลท์
เขาขึ้นได้ป่ะนี่
ได้เลยเนาะ
ป้านี่
ยังเนี่ย
หินก็เป็นสีนี่วะ
มันหินเนี่ย
หินนะนี่
เป็นศิลปะเป็นเฮ็ดแบบ
โอ้คือไข่ไดโนเสาร์นี่เนาะ
จากงานสแตนเลส
ไข่ไดโนเสาร์
ยังกันนะ
ไข่ไดโนเสาร์
หมายสร้างว่า
นี่เป็นงานสแตนเลส มีเป็นเห็ดเป็นสแตนเลสจนเบิดเนาะ
สุดยอดมาไกล
ว้าวสวยงามไปดีวะ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ไปเข้าไปทางไหน
เขาขึ้นไปด่านเทิงกัน
ไป เป็นดาดฟ้านี่นะนี่งามนี่ตึกนี่ สวยสวยตึกนี่
สวยเนาะอลังการเลยเป็น
สวยงามเป็นอลังการงานสร้างนี่ดิ
นี่แหละเป็นห้างเซ็นทรัลเอ็มบาสซี
เป็นห้าง
แมน
คือสิเผายางคอยชิบลงบอกขึ้นไปฮะ
โอ้ยต้องลงแน่นอนเลยบาวหมกเคยไปอยู่เด้
หาทางออกมาเจอเชื่อเขามาไกลนี่ มาไกลนี่หาทางออกมาเจอแท้
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ทางเขื่อน
ปาดปาด
โอ
โอ้
้
โห สุดยอด
นะ
ตื่นเต้นใจตุ๊บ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 
คือเบอร์เนี่ยจะว่าไง
whatever โอ้
ต้นไม้เดี๋ยวตรงนี้ นี่มาด้านบนตรงนี้มาด้านบนตรงนี้
นี
นี่คือไฮไลท์เลยบอก
่ ว้าว สุดยอดเลยดิ นี่แหละคือประเทศไทยนู้นี่เป็นภาพที่หายากดิ
รถไฟแล่นผ่านเมื่อกี้
ไฟแลนผ่าน
พาเบาไกลมาเบิ่งความอลังการพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
โอ้โหความอลังการงานสร้างของเมืองไทยอีก บ่มีที่ใดเหมือนเมืองไทยอีกแล้วนี่เฉพาะเขาว่า
พูด
เป็นหยังนักท่องเที่ยวเขาจึงมามักมาเที่ยวประเทศไทยนี่
เป็นอย่าง
มันมีหม่อง มันบ้านเขาบ่มีคือจังซี่ เขาก็เลยอยากมาเห็น นี่แหละตกแต่ง อาคารเป็นสวนต้นไม้
เบาไกลทั้งเครื่องกันนี่อีก
มีอีกดิมีอีกชั้นหนึ่งอยู่บ่
ไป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 
ไปเขาขึ้นทางไหน
ทางนี้ทางนี้
ขึ้นทางนี้บ่ไปไปไป
ตามบอกบ่
โอ้มีน้ำบอกบอย ใช่น้ำบอกบอ เฮ้ย สูงมันก็มีน้ำบอกบอดิ กินได้บ่
บ้าสร้างว่า
น้ำก็นั่งเบิดพอดีเลยดิ
อย่าไปกินน้ำมันบ่สะอาด
ห่วย น้ำบอกบอบ้านเขายังกินได้
น้ำเอาธรรมชาติเนาะ
กินเลยเฉพาะมันแล้วนี่ โอ้โห โอ้โห โห เหมือนอยู่ใน
ไม่ได้ใส
โอ้โหอยู่ในป่าใหม่แต่ว่าเห็นความเจริญ
สร้างว่า
เออ
นี่แหละเพิ่นเอาธรรมชาติมาไว้
เออ
ทุกทีมีความเจริญ
เหล็กไหลเหล็กไหล
ใส่
นี่
มากี่หินนั่นน่ะ
บอกโอ้ ว่าเขาป่าคือว่าเขาป่าอันนี้เขาทำไปหาตัดเหล็กไหล โอ้โห กลางคืนนี่แห้งสีงาม โอ้โห ว้า สุดยอด วิวนี่วิวสวยดีพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องได้มาเห็นนะบ่ไกลเด้พี่น้องเอ้ย
สุดยอดบ่าวไก่
ป๊า ดโต จะมาสวยงามอลังการงานสร้างอีดีอุ้ย บ่ได้มาเห็นบ่ได้เข้าเมืองเฮิงแต่คือมันนอกเข้ากรุงใหม่ๆเนี่ย <laughs> อายเจ้าของเองเด้อายตัวเองเด้พี่น้องเอ้ย โอ้โห อะไรจะขนาดนี้
สุดยอดบ่าวไก่
โอ้โห มีแต่คนมาถ่ายรูปเนาะ
บ่าวไก่เห็นบ
โอ้โหพี่น้องพี่น้อง
่ นี่แหละคือประเทศไทย
มุ้ยไผกล้าเฮ็ดคือประเทศไทยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อยากให้บ่าวไก่นำเห็นความอลังการ นี่แหละสิ่งที่ต่างประเทศบ่มีคือประเทศไทยเบิ่งรถไฟพุ่นแล่นผ่านพุ่น
จริง แมนโอ้โห
พี่น้องเอ้ย
ว้าว
บ่าวโบก็มีความสุขมื้อนี้ได้พาบ่าวไก่มาได้พี่น้องเอ้ยหลังจากที่บ่ได้พ้อกันโดน
มีความสุขดี 2 เดือน
คนน่ะ
เกือบ2 เดือนนะเขาบ่ได้
เกือบ 2 เดือนจะไปไสมา
ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน
แห่งไกลจากบ่โบขึ้นก็เก่าอีก
ครับนี่มองนี่เคยมาบ่
บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่เคยมาเป็นจังไดตื่นตาบ่
ตื่นตาและตื่นเต้นพร้อม
บ่าวเองก็เคยมาหลายเทื่อแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ บ่ฮู้ซ้ำว่าที่นี่คืออีหยัง
นี่แหละสิ่งที่อยากให้มาบ่าวอยากให้มาเพื่อเผยแผ่ความเจริญของประเทศไทย
เพิ่น แม่นให้เพิ่นว่าประเทศไทยบ่เจริญให้เพิ่นเปิดหูเปิดตาเพิ่นใหม่เนาะ ให้เพิ่นเห็นคือบ่ไกลนี่แหม
พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็ถือว่า
บอกแล้วว่า อย่านะอย่าหลงรักประเทศไทยนะแล้วคุณจะ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ย
ห ลงทางกลับบ้าน
มื้อนี้ก็ได้พาบ่าวไก่มาเห็นแล้วเด้อ
แมน
ดีใจหลายเป็น
ดีใจหลายคือกัน
ที่ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้เห็นว่าประเทศไทยเจริญขนาดใดคลิปนี้ก็ตื่นตาตื่นใจอิ่มเพียงพอหนำสำราญนะครับบนตึกวันซิตี้เซ็นเตอร์
แมน แม่นแล้ว แม่นแล้วเพิ่น วันซิตี้เซ็นเตอร์เนาะ
เป็นตึกสำนักงานอาคารที่สูงที่สุดครับพี่น้องเด้อ
มัน เป็นสำนักงานเป็นออฟฟิศบ่แม่นโรงแรม
แม่นอาจจะแม่นบ่แม่นโรงแรมเด้
เพิ่นกล้าเฮ็ดสูงปานนี้เนาะ
สุดยอดบ่
สุดยอดดี
สุดยอดบ่
สุดยอดที่มีไผกล้าเฮ็ดคือประเทศไทยอีกแล้วนี่วะ
เอ้า เดี๋ยวยังมีหม่องอื่นสิพาบ่าวไก่ไปอีก
เอา
สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ๋ยศิลาไปแล้วเด้อนะครับเดี๋ยวก่อนคลิปต่อไปสิพบกันใหม่นะฮะก่อนจากลืมกดไลค์ให้กำลังใจไปสนับสนุนบ่าวไก่ทางช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วสำบายดีสวัสดีครับ
พาทำแซ่บนัว สวัสดีคร
ไปัแล้วบ่าวไก่โอ้โห
บสบายดีโอ้โห
สุดยอดดีบ่าวไก่